สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Aomsin มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปเก็บเห็ด เห็ดป่าได้ทุกคน ไปไปโอ้ทางไหมโอ้โอ้จะเป็นลม จะเป็นลมแล้วครับน้องๆ โอ้ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าคลิปนี้ถ้ามีคำไม่สุภาพหรือว่าคำหยาบอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
Okay.
เพราะเราสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ดิ นี่เราสร้างเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าดราม่านะครับทุกคน
ยุง
ไปยุ่งไร
ต่อ
เฮ้ย
เห็นเห็ดจ้ะ
เจอแล้วครับทุกคน ดูสิครับ ดูสิครับ
อืม
ดูสิครับ อู้ อู้
โอ้ขาหัก
เอาโอเค เดินไปเก็บอีกไม่ได้แล้วครับ ขาหักไปแล้ว ล่าสุด โอ้ย
เอาก็
เก็บก่อน เก็บก่อน เอาคือเอาต้น
เฮ้ยนั่นน่ะเบิ่งนี่เบิ่งดอกนี่เพิ่งจะออก แบบ
อุ้ยอุ้ย
ซุ่มๆเอาจิ้มเอาไหม
อุ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว
เอาคือบ่
มาแล้ว มาแล้ว
นี่นี่ก็
ดูวิธีเก็บนะครับทุกคน นี่
Okay.
เก็บอย่างนี้ นี่ นี่ เซียนเขาเก็บอย่างนี้ ดู ดูนะครับ จิ้มปุ๊บ ดึง แค่นี้
นี่ อันนี้นะ
ดูก็รู้ว่าพี่เซียนแค่ไหน ดูจากการเก็บครับ หาเจอนี่ทีละเป็นสิบครับผม
นี่ดอกนี้
อู้โคตรโหด
<laughs> จนเหี่ยวอ่ะแห้ง
อู้ นี่นะครับที่ทั้งป่ามีแค่พวกเรามากันสี่คน ถ้ามีคนอื่นมาผมว่าผมโดนสุดไปแล้วครับจะว่าจะว่าพี่โม้ก็ไม่ได้นะครับน้องๆ คือพี่ก็ไม่อยากจะแอคเท่าไหร่หรอกครับ แต่คือพี่ก็โคตรเซียนของการเก็บเห็ดนะครับ มันแปลกไม่แย่งบัว อย่านะ
มันจะแบบ
เฮ้ย
เอาตกใจเบิด
ว้าวว้าว
เครียดจนมันหลุด
ก็บอกแล้วอะครับน้องๆพี่อะเซียนโอ้โห ขายได้หลายตังค์นะ
บ่มีหมู่บ่ ดอกเดียว
โอ้ยมูดอก มันหักหลังมู
เพื่อนไม่ครบ
มูสั่งมา
มี โซมีดู
ไป
<laughs> อ๋อทางนี้ใหญ่มากเลย
เออเห็ดใครเห็ดมัน บ่เกี่ยวดอก
วางกันละ เห็ดใครเห็ดเรา
กว่าจะได้ กัดฟันแล้วลุยต่อ เพราะไม่ได้เดี๋ยวกูไม่ได้แกง
เขี้ยกันหลายอย่าว่าแต่เห็ดอย่าว่าแต่ยุง
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยเท้าถอยเท้าให้ไวถอยเท้าให้ไวดูครับดูสิครับก็พี่เซียนนะครับ
พี่เห็ดอีหยังวะ เห็ดมันปู
ดูสิครับน้องๆ
อันนี้เห็ดมันปูสีเหลืองๆอ่ะ
ดูสิครับน้องๆ
เห็ดมันปู
พี่เป็นคนเจอนะครับก็บอกแล้วพี่โคตรเซียนนะครับน้องๆทั้งป่าเนี่ยพี่เจอคนเดียวนะครับ โคตรเซียนนะครับไปเก็บเดี๋ยวคนอื่นมาเก็บ
ระหว่างรอให้ทุกคนหาน้ำมาดื่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวคอจะแห้ง
โอเคครับน้องๆเรามาตัด ไม้ให้แฟนนะครับเดี๋ยว คุณ ภรรยาเอ้ย ไปเอาคำเขามาเฉยเลย เดี๋ยวแฟนไปเจอเดี๋ยวแฟนไปเจอเผื่อเดินไปเจอแบบพวกซาไกจะได้แบ่งฟาดไปเลยเอาแบ่งตูดลายไปเลยนะครับ
ภรรยา
โอเค
เราจะไปป่าอื่นแล้วนะครับทุกคน ไม่ไหว ต้องไปป่าใหม่แล้ว ยุงเยอะ
ที่เราต้องไปป่าใหม่ก็คือแบบ
เออเออเออ
คือ โคตรเซียนเข้ามาเก็บไปก่อนแล้วนะครับคือผมเป็นแค่ระดับเซียนนะเซียนโกะอะรู้จักไหมเออโอเคไป
เบิ่งผุนนะยายได้เห็ดมา เบิ่งของยาย
ได้ว่าเชฟ
Okay.
ว้าว
โคตรเลิศ เบิ่งของหนูอ๋อบ่แม่น
ดูสิครับดูสิครับทุกคน
คนละตา บ่หายเบิ่งผิดคนละตา
โคตรเซียนนะครับนี่โคตรเซียน ส่วนนี่เซียน ส่วนนี่ ลูกน้องเซียน บรรยากาศ พวนแล้ว โคตรเท่ บรรยากาศ
เราโง่ก่อนเด้อ ขี่ขับรถเฟี้ยวฟ้าวคัก
ตรงนี้เหรอ โอเค ครับวนตอนนี้เอากระต้ามาไหม
เอาอย่าฝ่า เอ้ยตกใจเบิดนึกว่างู
นึกว่างู นึกว่างูทุกคน งู
ไปหาเห็ด
ไป เห็นไหมน้องๆอย่างที่พี่บอกอะครับเห็ดมันหายากกว่าตังอย่างเงี้ยครับน้องๆพยายามกินเห็ดน่ะกินทีละดอกพอไม่ต้องไปกินเยอะหายากครับ ไป
ทุกดอกนะ นี่เห็นไหม หนึ่งดอก
เออ
สองดอก สามสี่ห้าเห็นไหม เวลามันขึ้นอืม
แดง
เวลาที่มันขึ้นขึ้นจังซี่
เออ ดูดูวิธีการโคตรเซียนเขาเก็บกันนะครับ
Okay.
โอเคดูดู โคตรไวอะทุกคน โคตรเซียนนะครับน้องๆเริ่มแล้วกูเริ่มเป็นโคตรเซียนแล้ว มึงคอยดูกูนี่มึงดู ดู นี่ เห็นละงาก รู้ไหม เออ เก็บนี่ อุ้ย
บักเมาใหญ่
ผลไม้ป่ากันนะครับทุกคนเนี่ยเวลาเอาตัวรอดในป่าเนี่ย ดูสิครับ เชอร์รี่ป่า เคยเห็นไหมเออ
บ้านเราเอิ้นบักเมา
ดูเชอร์รี่ป่าเออ นี่มาเดี๋ยวโปรโมทให้ นี่เชอร์รี่ป่า
หอยยุง
เวลากินครับ
อ๋อมันสกปรกบ่ล่ะ
เออเพื่อคนดู โอเคมานี่
<laughs> บ่ตายเบี้ยดอก
เชอร์รี่ป่า
กินแล้ว เปรี้ยวบอกว่าเอาบักนาวมาบีบใส่อีกเปรี้ยวตึม
หวานนะครับทุกคน
นี่กี่เม็ดดำๆ
อู้โคตรหวานนะครับ หวานครับ เชอร์รี่ป่า
ไป
ไป
<laughs> Aomsin มาเอาเห็ด
Aomsin เจอเห็ดแล้วเว้ย
กำลังเกิดปะปะแตะแตะเฮ้ยนี่เด้อีกดอกนึงอ่ะโคตรใหญ่เลย
โอ้โห ดูนะครับเพื่อนๆดูสิครับ เออ
นี่นี่
ดูสิครับ
คันเกิดคันเห็นน่ะเห็นเป็นหมู่ปุ่นน่ะดอกนึงน่ะข้างในปุ่นน่ะปุ่นน่ะอีกดอกนึงน่ะ
ดูสิครับ อุ้ยดูสิครับน้องๆดูสิครับโอ้ย
ระวังเหยียบ
ออกไปดิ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 
ระวังเหยียบ
เออ
นี่ นี่ดอกนึง
มามาน้องน้องน้อง หันมาหันมาน้อง เออนี่พี่จะบอกให้นะพี่นี่โคตรเกรียนดูนี่มึงดูมึงดู ดูให้เขาดูหน่อยท่านผู้ชมดูหน่อยเออ
Okay.
เอาเอา
โอ้โหจะเอายังไงให้ทันวะเนี่ยเออมานี่ นี่ วิธีเอานะครับทุกคนดู วิธีเซียนเขาเก็บกันเขาจะแบบ ทิ่มปุ๊บเขาจะดันขึ้นนิดหน่อยนี่ หลุดออกมาแล้ว ได้เป็นดอกสวยไหมล่ะ โคตรเท่อะครับทุกคน
จ้า เอาเอา
อุ้ย
เดี๋ยวสิพาไปป่าอื่นแล้วว่าซั่น
ไปเซ ครับ โอเคโอเค
ยังวะ เห็นแล้วง่าครับ แบบกินได้แหละ กินได้แหละ
เออต้องกินได้แหละ ก็โคตรเซียนเก็บได้นะ
นี่อีกต้นนี้
ทำไมมันจะกินไม่ได้วะนะ
นะ
เหยียบบ่ระวังเหยียบเด้อ
อุ้ยบ่เหยียบบ่เหยียบโคตรเซียนนะสายดี
เขาเอิ้นว่าเห็ดหยังวะ แบบเกิดเป็นหมู่เลย นี่แบบจนดอกใหญ่เนาะ นี่
ดูครับ พี่กับน้องนะครับเนี่ยทุกคน ไปเอาไปกันทั้งครอบครัวเลยพวกมึง
เอาขี้ดินไปนำเฮ็ดหยัง
บ่เอาดินตัวน้อง
มีบ่นี่ในนี้อีก
เราก็เก็บดินออกตัวเนาะ นี่
นี่มีสองดอก
นี่คือโคตรเซียนเขาเก็บกันนะครับ
พีดอกหนึ่ง เออ พีสองดอกซั้นดอกบ่ผิด อืม ต๊อๆแต๊ะๆน่ารักคัก
อืม
แกงแล้วแซ่บปานหยัง ไส อู้ พีน่ะ
นี่นะครับทุกคน
นี่อันเดี
เจออีกแล้วนะครับทุกคนดูอีกครับ
คันเห็นแล้วเห็นเป็นหมู่ตั่วล่ะ
อุ้ย ระดับโคตรเซียนนะ ไม่หายังไงก็เจอ หลับตาหายังเจอเนอะ โคตรเซียนเกินของเฮียอะไรเนี่ย ดูสิ น่ะดูสิ
อ๋อ อันนี้เหยียบบ่นี่โอ้
อุ้ย
บ่แม่น
ไอ้เหี้ยเหยียบจนเละไปเลยมึง
ป๊าด
โอ้ย ดู
อุ๊ย เหยียบจนหัวหลุด
ไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยนะ
กะตา
เหนื่อยนะ เจอเยอะมากนะก็เหนื่อย เฮ้ย
เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่ ดูดิ ดูสิครับน้องๆ น้องดูพี่สิครับ เจอเห็ดนะครับผม
ดูเห็ดนะคะ <laughs>
น่ารักไหมล่ะ
น่ารักเหมือนคนเจอเลยค่ะ
แน่นอน ก็บอกแล้วอะครับน้องๆ
หนู
พี่อะโคตรเซียนนะครับน้องๆไป
นี่อีกบ่
ลุย
เอาไปและบ่
หมดแล้วครับ
พี่พี่ หาออมนี่กับพวกหลายครับ นี่อีกสองดอกมาเอานะ
วิธีเซียนเขาเก็บกัน
เบิดไป
เปิดไฟบอกเปิดนะคะ อืมแปดเลยนะ
เห็ดใครเห็ดเราเขามาก่อนเขาก็เห็นก่อน
ขอเอาไปก่อน ขอเอาไปหมดเลย เหลือให้แค่ดอกเดียว
แล้วมึงดู ในแบบการที่เป็นนายพรานการที่เป็นแบบ นักล่าเห็ดมึงต้องดูดูหลังดิ ไอ้เหี้ย
เสื้อดำ
เสื้อสะอาดสะอาดมึงดูดิโอ้โหไม่ไหวปะ
เล่นน้ำบ่
โอ้ยดอกหอนอยู่แต่บอลเหรียญดีกว่า ฟอบอลเหรียญดีกว่า
ทางพี่
เอ้า น้ำท่วมป่าไป เดินไปเดินมาผมก็ว่าผม เริ่มเมาเมาแล้วแหละไม่รู้ว่าเมาที่อะไร เหมือนกูจะหลงป่านะทุกคนไป หาทางออกช่วยกัน โอ้เดินไปเรื่อยๆกูก็หลงเนาะ
Aomsin เห็นเห็ด
เจอเฉยเลย เจอเฉยเลยไอ้เหี้ยเจอเห็ดเฉยเลย Aomsin เห็นเห็ดนะครับ
<laughs> ดอกหนึ่งอ่ะแน่นอน
เออ Aomsin เห็นเห็ดนะครับทุกคนดูดิครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ดูดิ โอ้โห แล้ว แล้วคนดู เออ เออแล้วทุกคนดู โอ้โหดูดิครับ ดูดิทุกคน อย่างสวยอะครับดูโอ้ นี่ก็
มีอีก
ด้านนี้ก็สามารถแบบ แบบ แบบเป็นแก้วได้นะแบบเวลาเข้าป่าแบบหิวๆก็ล้างๆหน่อยแล้วก็กระดกน้ำได้ ไป เออ ฟาดนายเลย ฟาดนายเลย
หาเบิ่งอีก
เดี๋ยวโมโหนะ
เทื่อมันมี
เดี๋ยวสิโมโห โอ้ ไอ้เหี้ยหนาม อุ้ยเหี้ยหนาม อุ้ยคาเลย ผมขอเวลาเอาหนามออกก่อนนะครับทุกคน ไม่ออกว่ะทุกคนไอ้เหี้ยไม่ออก หนามบ่งหนามยอกต้องเอาหนามบ่งเว้ยทุกคน หนามยอกเราต้องเอาหนามบ่งไปโอเคครับทุกคนและอะไรวะ เออ และเราก็มาเจอ เห็ดกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูว่า นี่ทีเด็ดเลย ทีเด็ดของของแบบนักล่านักล่าสมบัติก็คือนักล่าเห็ดเว้ยนี่ เจอไหม ดู
โอ้
นี่ทุกคนดูนี่มันคือไข่ไดโนเสาร์นะ
หัวกะน้อยก็บ่เห็น
รู้ไหม เนี่ย เออ ซูมเข้ามาดิซูมดิตากล้องซูมเข้ามาดิ เออเออ เนี่ย ที่มันเป็นแบบเงาเงาวับวับเนี่ย คือแบบมันเป็นไข่ไดโนเสาร์นะทุกคนที่จริงคือ เขาบอกว่ามันสูญพันธุ์ไปตั้งหลายล้านปีแล้วนะหลายหมื่นปีและแต่นี่คือดูดิ ไข่ไดโนเสาร์ยังอยู่เลย พูดเล่นนี่คือไข่เห็ดละโงกนะครับ ดู อู้ ดูซี่ดูซี่ <laughs> ดูซี่ ก็พี่ได้ครับน้องๆไป ครับทุกคน ตอนนี้ก็เพลาประมาณ ห้าโมงจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่บ้าน โอเคไป ว้าว นี่คือของเรา ส่วนนี้คือ
ถึงบ้านแล้วเสร็จ
ของ ของลูกกระจอก นี่ไม่ใช่มือโปรป้าเดี๋ยวคนร้ายนะครับผม และเราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ สิ่งสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ